สวัสดีครับ ก็พบกับรายการเล่าสู่กันฟังครับ เป็นประจำทุกวันจันทร์
วันจันทร์
เวลาประมาณ 2 ทุ่มเศษๆ
ครับ
นะครับ หลังจากรายการชี้ช่องรวยของคุณอนุสรณ์นะครับ
ใช่ บิสไลน์
เยี่ยมสะอาดครับ วันนี้ผมและก็ดร.วิโชติเกือบจะไม่ต้องแนะนำ
ครับ
ตัวกันอีกนะครับ
แต่ว่ายังเป็น The Man in Black อยู่
วันโน วันนี้ก็ยัง
ใส่แว่นตาดำอยู่
Man in Black อยู่นะครับ เพราะสุขภาพ
ตายังเจ็บอยู่ไม่หายครับ
เรื่องสายตายังไม่ค่อยจะเรียบร้อย
น้ำตายังไหลอยู่เลยครับเนี่ย
ผมเองก็สายตาเดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนกับตอนหนุ่มๆมองอะไรก็มันไม่ค่อยคมชัดลึกเท่าไหร่นัก
ครับ ครับแต่สมองนี่ดีขึ้นเยอะ
นะครับ สมองนี่ก็อาศัยประสบการณ์
มีประสบการณ์ขึ้นเยอะ
ของขวัญจากวันเวลาก็คือประสบการณ์
ทดแทน การทดแทน
ครับ
ตาไม่ค่อยชัดแต่ว่าความคิดกระจ่างขึ้น
ครับ ผ่านพบ
หลายอย่าง
เหมาบอกว่าการที่เราผ่านพบการที่ได้ลงมือไปปฏิบัติ
ครับ
การรับรู้จากการปฏิบัติเนี่ยคือความจัดเจนเขาเรียกความจัดเจน
โอ้ใช่
คนบางคนก็รับรู้แต่เรื่องหนังสือเนี่ย
ครับ
ก็เป็นลักษณะของคัมภีร์
ใช่
นะ
ทฤษฎีรู้ทฤษฎีแต่ไม่รู้การปฏิบัติใช่
เขาเรียกว่าลัทธิคัมภีร์
เพราะฉะนั้นลัทธิคัมภีร์เนี่ย เวลามาปรับใช้เนี่ยต้องเข้าใจนะ ว่ามันไม่ได้ใช้ได้ทั้งหมด มันต้องประสบการณ์
ใช่
ท่านพูดถึงเหมาผมก็พูดถึงเดวิดฮูม
ครับ
เดวิดฮูมบอกว่า ประสบการณ์ของมนุษย์เท่านั้นนะที่จะบอกได้ว่าเราควรจะทำอะไรและอะไรดีและอะไรไม่ดี
แต่ถ้าให้สมบูรณ์ก็บอกว่า คัมภีร์กับความจัดเจน
ครับ
จากการปฏิบัติเนี่ยมันต้องเป็นเอกภาพ
ต้อง เอกภาพถูกต้อง
จะสมบูรณ์
การปฏิบัติก็ต้องมีคัมภีร์
ครับ
การปฏิบัติที่ไร้คัมภีร์ก็ไร้ทิศทาง
ครับ
คัมภีร์ที่ไร้ การปฏิบัติก็ไร้ค่า
แล้วก็อีกหลายเรื่องที่เรา ไม่เข้าใจ
ครับ
เช่น คำว่าความรู้เนี่ย
ครับ
บางครั้งเราเข้าใจว่าชาวบ้านเนี่ยไม่มีความรู้
นั่นน่ะสิ
เหมือนกับนักวิชาการบางคน เหมือนกับนักการเมืองบางคนนักเคลื่อนไหวบางคนก็บอกว่า
ครับ
ประชาชนในกรุงเทพเนี่ยมีคุณภาพมากกว่าคนในต่างจังหวัดประมาณนี้
ใช่ คือความรู้
เพราะบอกว่าคนในต่างจังหวัดเนี่ยไม่มีความรู้บางคนไปไกลถึงกับจะให้คนในต่างจังหวัดเนี่ย มีสิทธิ์มีเสียงในการเลือกตั้งเนี่ยน้อยกว่าคนที่จบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกเป็นเรื่องน่าสลดใจมาก
น่าสลดใจ คือเรื่องของความรู้ก็มีหลากหลายมันไม่ใช่มีเฉพาะจากตำราอย่างเดียว
ครับ
และตำราก็ไม่เคยจะมีตำราใดที่ทำให้รู้โลกได้ทั้งสิ้นทั้งปวง
ความรู้บางคนก็แค่รู้ในตำราแต่บางคนเนี่ยก็มีความรู้อยู่ในตัว
ถูกต้อง
เช่นชาวบ้านที่สุรินทร์ชาวบ้านที่ศรีสะเกษชาวบ้านที่ร้อยเอ็ดเนี่ยเขามีความรู้ว่าเขาจะปลูกข้าวหอมมะลิให้มีคุณภาพเนี่ยอย่างไร
ครับ แล้วเขาจะดูแลข้าวได้อย่างไรนี่ก็เกิดปัญหานะครับ
นั่นคือความรู้นะ
คือนัก มันเคยมีประสบการณ์ก็คือว่านักศึกษาเขาเล่าให้ฟังว่าเขาไป ฝึกงานเรื่องการเกษตรเขาเรียนการเกษตรเขาก็ไปฝึกงานกับชาวบ้านทีนี้ฝนมันตกน้ำมันเจิ่งไปหมดเลยแล้วจะทำยังไงจะระบายน้ำออกจากนาได้ยังไง
ครับ ครับ
คิดไม่ออกนานี้ก็ท่วมนานี้ก็ท่วมชาวบ้านถือจอบมาไปขุดกลาง ไปขุดกลางนาน้ำก็ไหลลงก็ยวบลงระบายอยู่ในน้ำนี่วิธีความรู้ที่เขามี
ครับ ฉะนั้นเราอย่าไปประนามใครว่าเรารู้กว่าเขา
ครับ
มันรู้กันคนละเรื่อง
รู้กันแล้ว
ไม่มีใครโง่กว่าใครในทุกเรื่องและไม่มีใครฉลาดกว่าใครในทุกเรื่อง
ถูกต้องครับ
ฉะนั้นคนกรุงเทพอาจจะเก่งในบางเรื่อง
ครับ
แต่ในบางเรื่องก็สู้พี่น้องที่ภาคอีสานที่ภาคใต้ที่ภาคเหนือนี่ไม่ได้
อย่างยิ่งครับเห็นด้วยครับ
ฉะนั้นอันความรู้ใช่อยู่ในตำราเขาบอก
อืม
ความชั่วช้าไม่ใช่อยู่ที่คนเห็น
ครับ
บางคนเนี่ยคนไม่เคยเห็นความชั่วเลยเพราะปกปิดเก่ง
ใช
แต่ความชั่วมันก็เป็นความชั่วอยู่นั่นแหละถึงคนไม่เห็นทำความดีไม่ใช่ประจบคนอื่นเป็น
่ ครับ
ทำเด่นไม่ใช่เหยียบคนอื่นยืนก็ว่าอย่างนั้นนะครับ
โอ้อันนี้สุดยอดไอ้โครงนี้กลอนนี่มาจากไหนผมจะได้
มันกลั่นมาจากความรู้สึกเพราะคนบางคนก็จะว่าถ้ารู้ในตำราแล้วก็จะเหนือคนอื่นแล้วมันไม่ใช่แหละครับบางคนมีความรู้อยู่ในตัวรู้ว่าเขาจะทำนาอย่างไรให้ได้ข้าวหอมมะลิที่มีคุณภาพรู้ว่าเขาจะปลูก
<laughs> ขอเอาไปใช้มั่ง ครับ
ผลไม้อย่างไรให้รสชาติดี
ครับ
บางคนเนี่ยมีเทคนิคชั้นสูงมากนะครับผมไปที่บ้านผมที่จังหวัดพัทลุง
ฮะ
เป็นผู้ใหญ่เคียงถ้าผมจำชื่อเดี๋ยวว่าเป็นกำนันผู้ใหญ่
ครับ
เขาสามารถปลูกสตอให้ออกในหน้าที่ไม่ใช่ฤดูกาลได้
โอ้นี่ทำยังไง
ผมถามว่า
อืม
ท่านทำยังไง ท่านบอกว่าท่านจะเอาเชือกหรือเอาสายไฟเนี่ย
ไปรัดต้น
ไปรัดต้นตอไว้
อื
รัดไว้ให้แน่น
ม ครับ
แล้วต้นตอเนี่ยต้นสตอเนี่ยครับบ้านผมเรียกต้นตอคือต้นสตอที่เอามาเป็นผักเอามาผัดกับกะปิใส่หมูนิดหน่อยนี่นะครับ
ครับ ครับ ครับ
จะอึดอัดพออึดอัดเนี่ยมีความรู้สึกว่า อาจจะตายได้
มันจะตายใช่ไหม
ก็เลยต้องออกดอก
อืม
นะ เพราะคิดที่จะสืบทอดเลยนะเพื่อรักษา
ถูกต้อง รักษาพันธุ์
พันธุ์เอาไว้
พืชพันธุ์ของตนเอง
ไอ้ความรู้เหล่านี้เนี่ย มันเป็นความรู้ที่อยู่ในคนนะเป็นความรู้ที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัตินะ
โอ้ ครับ
ฉะนั้นผมจึงไม่อยากให้ใครมาดูถูกใครด้วยเอาความรู้ในห้องเรียนมาพิพากษาใครว่าเรารู้เหนือกว่าเขาเพียงรู้กันคนละเรื่องเท่านั้นเอง
อย่างนี้คนปลูกตอทั่วไปได้ยินท่านสสพูดอย่างนี้เดี๋ยวไปทำหมดเลย
ครับ
เราก็ได้กินสตอทั้งปี ใช่ไหมเพราะออกนอกฤดู
แล้วก็มีคุณ ลุงคนหนึ่งผมไปเยี่ยมชาวสวนที่อำเภอหาดใหญ่
อ่า
เขาบอกว่าเวลาเขารดน้ำเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ลองกองลังสาดต้นเงาะทุเรียนเขาจะพูดกับต้นไม้ไปด้วยแล้วก็จะยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วจะออกดอกดีให้ผลดีในปีนั้นๆเฮ้ยแสดงว่าเป็นเรื่องที่น่าคิดนะรดน้ำไปก็คุยลูกเนี่ยปีนี้ต้องให้ดอกให้ผลให้ดีหน่อยนะแล้วคุยไปด้วยนะแล้วยิ้มแย้มแจ่มใสเบิกบานไปด้วยเอ้เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะ
เออ มีการทำวิจัยเหมือนกันในฝรั่งนะฮะ
ครับ
เขาก็ดูว่า พืชที่เขาปลูกใน warehouse เขาเรียกอะไร ในที่ที่เขาควบคุมอุณหภูมิและอากาศได้เนี่ยนะฮะเขาก็จะเปิดเพลงให้ต้นไม้ฟัง
ครับ
แล้วต้นไม้ก็ปรากฏว่ามันโตดีกว่าไอ้ต้นไม้ที่ไม่ได้เปิดฟัง
นี่เป็นสิ่งที่ หลายหลายคนยังไม่รู้
<laughs> เรายังไม่พบไม่รู้ไม่เห็นตั้งเยอะแยะ
มีความลับในโลกอีกมากมายที่คนยังไม่รู้
ครับ
และมีอีกเรื่องหนึ่งอีกนะ เมื่อก่อนผมไม่เข้าใจว่าทำไมปลาทูโป๊ะที่มหาชัยที่จังหวัดสมุทรสาครเนี่ยรสชาติมันจึงดี
อร่อยกว่าที่อื่น
นะอร่อยกว่าที่อื่นเขาบอกว่าเวลาจับปลาทูกับโป๊ะเนี่ย ต้องค่อยๆจับโดยละม่อม
อย่าให้มัน
อย่าให้ปลาทูมันเครียด ถ้าวิธีการจับมันใช้ความรุนแรงเมื่อไหร่เนี่ยปลาทูจะเครียดก่อนถูกจับแล้วรสชาติจะออกมาไม่ดี
ช้ำ อ๋อ
แต่ถ้าจับปลาทูด้วยใช้โป๊ะจับปลาทูเนี่ยปลาทูค่อยๆเข้าไปในโป๊ะนะครับมันมีวิธีการของมันอยู่นะ
ครับ
เป็นการจับโดยละม่อม
อืม
โดยปลาทูไม่รู้เนื้อรู้ตัวปลาทูไม่เครียดฉะนั้นรสชาติจึงอร่อยกว่าปลาทูที่เครียดก่อนที่จะถูกจับโอ้โห
อันนี้ความรู้ใหม่เพราะฉะนั้นความรู้ก็มีหลากหลายมากมาย
ครับ
อย่ายกว่าตัวเองมีความรู้มากกว่าคนอื่น
ครับ
จบด็อกเตอร์มาแล้วอย่าคิดว่ารู้
ครับ
<laughs> หลายอย่างที่เราไม่รู้มากมายหลากหลาย กรรมการร่างรัฐธรรมนูญนี่รู้หมดไหม
รู้ไม่หมด แต่วันนี้เนี่ยผมสนใจอยู่เรื่องท่านดร.วิโชติครับ ผมได้ไปเจอคำกล่าว ของ มหาเศรษฐีจีนครับ
ครับ
เป็นมหาเศรษฐีจีน เป็นเจ้าของ Alibaba.com บุคคลผู้นี้กำลังดังระดับโลกครับ ชื่อว่าแจ็คหม่า
แจ็คหม่า
แจ็คหม่าพูดไว้ดีมากผมอยากจะสื่อสารคำพูดของแจ็คหม่าไปยัง
เออ
ผู้หลักผู้ใหญ่ในประเทศของผม
ครับ
แจ็คหม่าพูดไว้อย่างนี้ครับเขาได้ตกผลึก ทางความคิด
ค่ะ
เขาประสบความสำเร็จในการ ในระบบ
ธุรกิจ
ธุรกิจโทรคมนาคม
ครับ
ในโลกของไอที
ครับ
เขาบอกว่าหากพวกคุณมองคนรอบตัวเป็นศัตรูในท่านด็อกเตอร์จำไว้นะ
อืม ครับ
หากพวกคุณมองทุกคนรอบตัวเป็นศัตรู
ครับ
ทุกคนรอบตัวของคุณก็จะเป็นศัตรูของคุณจริงๆเพราะบางคนเนี่ยมองคนอื่นที่คิดไม่เหมือนตนเป็นศัตรูไปหมดเลยนะ
อืม อืม
นี่ หากคุณทำการแข่งขันกับคู่แข่ง
อืม
อย่าพยายามใช้ความเกลียดชังคุณจะแข่งกับใครเนี่ย ไม่ว่าแข่งกันทางการเมืองเนี่ยบ้านเมืองวันนี้มันวิปริตมากครับ
ผู้ใหญ่บะ
ใช้ความเกลียดชังเข้าใส่กันแจ็คหม่าบอกว่า หากคุณทำการแข่งขันกับคู่แข่งไม่ว่าจะแข่งกันทางเศรษฐกิจไม่ว่าจะแข่งกันทางการเมืองอย่าพยายามใช้ความเกลียดชัง
ครับ
ความเกลียดจะทำให้คุณพ่ายแพ้
อืม
แล้วก็เป็นการโยดยาพิษที่ผมเติมเลยนะ
ครับ
ใส่ประชาชนทำให้ประชาชน น่าสงสารที่สุด ฉะนั้น ไม่ว่าจะแข่งขันอย่างไรหรือไม่จะว่าจะทำความเข้าใจกับใครยังไงขอร้องได้ไหม อย่าใช้ความเกลียดชัง และอย่ามองคนอื่นที่คิดไม่เหมือนตนเนี่ยเป็นศัตรู
ครับ
นี่ไม่ใช่วิโชติและวิภูว่านะแจ็คหม่าครับ
<laughs> แจ็คหม่าผู้ประสบความสำเร็จ
เจ้าของ Alibaba.com เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีของประเทศ
ผมชื่นชมเขามากนะเขาเป็นคนพัฒนาตัวเองแล้วก็เป็นคน
สาธารณรัฐประชาชนจีนครับ
genius นะ แล้วขนาดไม่เคยไปต่างประเทศเลยเนี่ยแล้วก็พูดภาษาอังกฤษได้ดีมากๆเลยแล้วก็สื่อสารได้ชัดเจนไพเราะด้วยเขาบอกเขาฝึกเอง ไม่น่าเชื่อเลยฮะเขามาออกรายการแล้วก็พูดภาษาอังกฤษ
แล้วโงเงงท่านหน้าตาคล้ายใครดูออกไหม
เหมือนท่าน ทักษิณครับ
หน้าเหมือนกับท่านนายกทักษิณชินวัตรอะครับ
<laughs> ครับ
ผมจะไปผ่าตัดแปลงหน้าเป็นอย่างนั้นหน่อยเพราะว่ามันเผื่อว่ามันจะได้มีเงินมีทองใช้บ้างดีไหม
ก็ ไม่เสียหายเลยนะครับหมายถึงว่าในส่วนที่จะมีการผ่าตัดแล้วก็ทำได้
อะไร เอาโครงหน้าทำได้นะ
ทำโครงหน้าทำได้ฮะปรับปรุง
แต่ดำทำให้ขาวนี่ทำยากนะ
ลำบากนิดหนึ่งฮะแต่ว่ามันต้องใช้การฟอกเยอะเพราะว่าเท่าที่ดูมีประสบการณ์มาก็คืออย่างที่ไมเคิลแจ็กสัน ที่เขาพยายามจะฟอกสีเขาเนี่ย แล้วเขาก็ฟอกได้อย่างที่เห็นแค่นั้นนะ
นี่ผมพูดเล่นๆแต่ผมเชื่อในเรื่องโหเงงอยู่เหมือนกันนะ
อันนี้น่ะสิ
โหเงง หลายคนเดี๋ยวนี้เขาก็ต้องไปแต่งไปเติมโหเงงให้มันดีขึ้นลักษณะ5อย่างบนใบหน้า
อ่า
จมูกคิ้วหน้าผาก
ครับ
ปากอะไรแบบนี้
ครับ ครับ
เป็นศาสตร์ที่น่าสนใจแต่ว่าเพราะว่าแจ็คหม่าก็ประสบความสำเร็จมาก
น่าสนใจ ครับ
แล้วก็บอกว่าใบหน้าเหมือนกับ นายกทักษิณชินวัตรมากเลย
มีลักษณะคล้ายมองฟับคล้าย
ครับ
มองเผินๆเนี่ยคล้ายนึกว่าเป็นญาติหรือไม่ญาติญาติห่างๆกัน
แสดงว่าคนที่หน้าตาอย่างนี้ก็คือคนที่หน้าตาโงเงงที่จะนำพาไปสู่ความสำเร็จในชีวิต
ก็มี
สร้างความมั่งคั่งให้กับ ด้วยสมองและสองแขนเฉลียวฉลาด
คือศาสตร์ครั้งนี้ก็เป็นเรื่องน่าสนใจมากผมก็ดูอยู่นะครับก็อย่างบางคนท่าน
ครับ
ตาปลาดุกหน้าเสี้ยมนี่นะก็ไม่ค่อยได้เจอว่าเป็นคนประสบความสำเร็จ
ตาปลาดุกเนี่ยอาฆาตนะ
แล้วถ้าหากว่า
ผูกใจเจ็บด้วยนะ
หน้าผากโดกนิ้วคิ้วโดกดึงออกมาเนี่ยมันจะมีลักษณะของความดุร้ายอยู่
ครับ ฉะนั้นเวลาเราดูคนเนี่ยเมื่อก่อนคนโบราณบอกว่า
แล้วก็ดูอย่างนั้น
คบคนให้ดูหน้านะ
ซื้อผ้าให้ดูเนื้อ
มันก็จริงอยู่นะเพราะพ่อแม่ผมเคยสอนว่าคบคนให้ดูหน้า
ครับ
พอซื้อผ้าก็ให้ดูเนื้อ
ก็เหมือนกับดูหน้าคงนิสัยดูนิสัย
แต่ในตำราจีนเขาก็สอนมาเลยว่าถ้าโงเ่งเป็นอย่างนี้หน้าตาเป็นอย่างนี้
ครับ ครับ
อุปนิสัยใจคอจะเป็นยังไง
จะเป็นอย่างนี้โงเ่งอย่างนี้อย่างท่านสสนี่
สำคัญ ครับ ครับ
ถ้าทางจะมีอำนาจร่ำรวยอย่างนี้นะ
โอ้ ให้สมพรปากเลยครับ <laughs> วันนี้เราจะมาพูดเรื่องประชาธิปไตยกันหน่อยฤดูกาลนี้มันต้องพูดประชาธิปไตย
เออ ครับ
แต่เราไม่ได้พูดด้วยความเกลียดชังใครเหมือนกับแจ็คหมาว่าเพราะผมถือหลักไว้อย่างนะความมืดไม่เคยขับไล่ความมืดได้นอกจากแสงสว่างเท่านั้น
ถูกต้อง ถ้าคิดอะไรด้วยความเกลียดชังมันจะเบียดบังปัญญาไปทั้งสิ้น
ไม่ได้ แล้วผมไม่เคยมองใครเป็นศัตรู พี่น้องผมหลายคนที่ร่วมต่อสู้กันมาเอ้ยพี่วิภูนี่ทำไมเดี๋ยวนี้ต้อง ไปนั่งกับคนที่อุดมการณ์ต่างกัน ผมก็พยายามอธิบายเราจะคิดไม่เหมือนกันแต่เราอยู่ร่วมสังคมกันได้
เพราะเราไม่รู้จะไปไหนมันต้องอยู่ด้วยกันเนี่ย
ไม่
มันหนีไปไม่ได้
มันเป็นหลักคิดเลยนะถ้าคุณไม่สามารถที่จะอยู่ร่วมกับคนคิดต่างให้มีความสุขเนี่ยสังคมหาความสงบสุขไม่ได้
แล้วคุณก็เป็นประชาธิปไตยไม่ได้
เราต้องรู้จักเคารพในความแตกต่างของคนอื่น
ใช่
เขาเรียกว่าเคารพกันในความแตกต่างหลากหลาย
แน่นอน
แต่ถ้าเมื่อไหร่คนไม่เคารพกันในความแตกต่างหลากหลายไปพยายามบังคับไอ้คดไปบังคับให้คนคิดคนเชื่อเหมือนกับที่ตัวเองคิดและตัวเองเชื่อนั่นสังคมวิปริตแล้วนะ
นี่ไงแล้วการร่างรัฐธรรมนูญนี่บังคับให้คนคิดไหมบังคับให้คนเชื่อไหม
นี่ผมเพิ่งไปศึกษามานะครับลงไปลึกในรากเลยท่านดร.ครับในฐานะที่ท่านนี่ก็ดุษฎีบัณฑิตทางด้านรัฐศาสตร์เรื่องประชาธิปไตยท่านแตกฉานกว่าผม
ไป ครับ แล้วก็สนใจเรื่องนี้
ก็บอกว่าประชาธิปไตยคือระบบการปกครองที่มนุษยชาติออกแบบและคิดขึ้นมาสอดคล้องกับสัญชาตญาณของความเป็นมนุษย์มากที่สุด
ถูกต้องวินสตันเชอร์ชิลบอกว่า ประชาธิปไตยเนี่ยอาจจะไม่ใช่ระบบที่ดีที่สุดแต่ว่า เขาไม่เคยเห็นระบบไหนที่ดีกว่านี้ก็แสดงว่าดีที่สุด
แล้วก็ยังบอกต่อไปอีกนะ
ครับ
ระบบประชาธิปไตยเป็นระบบการปกครองเดียวที่ทำให้คนที่มีความคิดต่างอยู่ร่วมสังคมกันได้
ถูกต้อง
อย่างมีความสุข
ถูกต้อง
ระบบประชาธิปไตยเป็นระบบการปกครองเดียวเวลาถ่ายโอนอำนาจ จากคนหนึ่งไปสู่คนหนึ่งไม่ฆ่าฟันกัน เห็นไหมครับเป็นระบบการปกครองที่ ปกครองด้วยเสียงข้างมากแต่เคารพเสียงข้างน้อย
ถูกต้อง ถูกต้อง ทีนี้ประเด็นปัญหาเนี่ยเรื่องเสียงข้างมากเนี่ยตอนนี้ของเราเนี่ยก็ยังมีการสื่อบอกว่ากำลังที่จะดูแลเรื่องเสียงทุกเสียง
ครับ
<laughs> แต่ปรากฏว่า
ดูแลทุกเสียงได้แต่ต้องเคารพหรือต้องให้เสียงข้างมากเป็นผู้ปกครอง
ดูแลทุกเสียงได้ ถูกต้อง
ครับ
เพราะว่าอย่าง ผมก็เอาทฤษฎีมาพูดนะ
ครับ
<laughs> อย่างจังจักรุสโซก็บอกว่าเนี่ยถ้าเราสร้างกฎหมายด้วยตัวเองแล้วเนี่ยนะฮะออกกฎเกณฑ์แล้วเราก็เห็นเป็นทิศทางใหญ่ส่วนใหญ่เห็นอย่างนั้นแล้วเนี่ย
ครับ
ส่วนน้อยเนี่ยก็ทำตาม เพราะว่า ส่วนใหญ่ที่เห็นนั้นส่วนน้อยก็จะเป็นประโยชน์ต่อส่วนน้อยด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย จึงต้องยอมรับในการปกครองในเสียงข้างมาก
แต่ถ้าไปเปิดพจนานุกรมเนี่ยอธิบายชัดเป็นภาษาไทยเลยคำว่าประชาธิปไตยเนี่ยคือระบอบการปกครองที่ถือเอามติปวงชนเป็นใหญ่
ครับ ถูกต้อง แล้วก็ถ้าหากมติมวลชนนั้นที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเขาเรียกว่า
ครับ
เสียงข้างมากอย่างสอดคล้องต้องกัน
ครับ
ก็หมายความว่า มีเสียงข้างมากแต่ว่าเสียงข้างน้อยก็ไม่ได้ไปขัดไปขวาง
ต้องเคารพ เราต้องเคารพเสียงข้างน้อย
คือไม่ไปขัดไปขวางคือสอดคล้องต้องกันต่อไปแต่ในอนาคตเนี่ยเสียงข้างน้อยก็มาเป็นเสียงข้างใหญ่ได้
ครับ คิดต่างได้แต่ไม่ใช่คิดแตก
ครับ
คิดต่าง
เพราะฉะนั้นการออกแบบในเรื่องของที่จะให้มีการปกครองก็ต้องออกแบบให้เสียงส่วนใหญ่ได้ปกครองเป็นช่วงเวลา
ครับ แต่นั่นแหละคือต้องเคารพเสียงข้างน้อยด้วยต้องฟังเสียงข้างน้อยด้วย
แน่นอน ถูกต้อง
แต่จะอย่างไรก็ตามวันนี้คนพยายามจะบิด ให้เป็นประชาธิปไตยแบบไทยประชาธิปไตยที่สอดรับกับสังคมของแต่ละสังคมจริงๆแล้วประชาธิปไตยมันมีประชาธิปไตยเดียวคือประชาธิปไตยที่ต้องถือเอามติของปวงชนเป็นใหญ่อันนี้ไม่ใช่ผมพูดเองนะไปเปิดดูในพจนานุกรมได้เลย
ข้อแรกเขาบอก popular government ก็หมายถึงว่า รัฐบาลที่มาจากประชาชนก็เสียงข้างมาก
ฉะนั้นหลักนี้เนี่ยคุณจะบิดเบือนมันไม่ได้เลย
ไม่ได้
หลักที่เคารพมติของปวงชนเป็นใหญ่เนี่ย
ถ้าเบือนอย่าออกจากนี้คุณก็ไม่ใช่ประชาธิปไตย
ครับ บางคนบอกโอ้ประชาธิปไตยแบบไทยๆเนี่ยเราจะไปอะไรนะรัฐธรรมนูญฉบับตุ๊กๆบางคนว่างั้นอีก ประชาธิปไตยไม่ใช่ตุ๊กๆนะครับ
ครับ
ประชาธิปไตยก็มันมีมาตรฐานเดียวคือระบอบการปกครองที่ถือเอามติของปวงชนเป็นใหญ่
เพราะว่าเป็นมติที่เขาถือว่าประชาชนทุกคนเนี่ยมีอำนาจในการปกครองตัวเองแล้วเรามาอยู่ร่วมกันแล้วเราก็ดำเนินการเราปกครองตัวเราไม่ได้แล้วก็เลือกตัวแทนไป
ครับ
ตัวแทนของเราก็ไปทำในสิ่งที่เราต้องการ
ครับ แล้วคงเคารพ
ต้องเคารพเขาเสียงส่วนใหญ่เสียงส่วนน้อยอยู่แล้วนะฮะ
เสียงส่วนน้อย เสียงส่วนน้อยก็ต้องเคารพไม่ใช่เราละเลย
นโยบาย ถูกต้องนโยบายใดที่มันออกมาแล้วไปละเมิดเสียงเขาเนี่ยนะครับหรือประโยชน์ของคนกลุ่มน้อยเช่นการไปตัดถนนหนทางผ่านที่ผ่านทางของคนส่วนน้อย
ครับ
นะครับคนส่วนใหญ่ได้ประโยชน์จากการเดินทางแล้วคนส่วนน้อยเราก็ต้องชดเชย
ครับ แล้ววันนี้เนี่ยมันเป็นกระแสที่กระหึ่ม ไปทั้งประเทศ บางคนอาจจะฟังไม่ได้สับและบางทีอาจจะจับไปกระเดียดได้
ไม่ ครับ
เพราะวันนี้เนี่ยสังคมไทยเป็นสังคมไอ้พระพกันดาเป็นสังคมโฆษณาชวนเชื่อเยอะ
เร็วมาก
นะ ฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้องมีหน้าที่ที่จะให้สติกับสังคมไม่ใช่เราเป็นผู้วิเศษ
สื่อสารเร็วมาก สื่อสารเร็วมาก สื่อสารเร็วมาก
แต่ว่าบุคคลบางคนเนี่ยบางกลุ่มเนี่ยพยายามจะครอบงำสังคม
ครับ
พยายามจะบิดเบือน เช่นบอกว่า คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญที่กำลังร่างอยู่เนี่ย
21 คนนี่นะ
บอกว่าจะร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้
ครับ
เป็นรัฐธรรมนูญที่ร่างขึ้นมาเพื่อ ต่อต้านการทุจริตเพื่อขัดขวางการทุจริต
ก็หลักการก็ดี
และการนี้
อืม
แต่ผมคิดว่าประชาชนจะเข้าใจเอ้ยต้องเอาแล้วรัฐธรรมนูญนี้เป็นรัฐธรรมนูญที่ ต่อต้านขัดขวางการทุจริตที่จริงทุกคนแหละครับ ไม่ใครชอบการทุจริตครับ
เปล่า ไม่มีใครชอบทุจริต
แต่ว่าการที่พูดอย่างนี้เพื่อจะบอกกับประชาชนว่า นี่ดีนะต่อต้านการทุจริตนะฉะนั้นทำประชามติแล้วต้องรับนะนี่
ครับ
ฉะนั้นผมว่าอย่ามอง อย่าฟัง
ผิวเผิน
เพียง ไม่ใช้สติปัญญา
บางคนเขาบอกว่าดูแล้วเนี่ยก็เหมือนกับว่าตอนเป็นปัจจุบันเนี่ยรัฐธรรมนูญที่เป็นอยู่เหมือนกับ อำมาตย์ซ่อนมีด หมายความว่า อำนาจของประชาชนเนี่ยถูกดึงไปอยู่ใน สิ่งที่เขาสร้างขึ้นมา
เมื่อมันต่อต้านการทุจริตผมจะสื่อสารครั้งที่
อย่างเช่น
1008 ไปดีกว่า ผมพูดหลายครั้ง ผมอยากให้ท่านมีชัยฤชุพันธ์นี่นะครับในฐานะประธานเนี่ย ช่วยบัญญัติรัฐธรรมนูญที่ท่านบอกว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่ใช้ต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ย ท่านช่วยบัญญัติหน่อยได้ไหม เวลาพูดถึงทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันแปลกในสังคมไทยเนี่ยก็ชี้หน้ามาที่นักการเมือง ชี้ทั้งหมดเลยครับนักการเมืองโกงนักการเมืองทุจริต แต่พอเกิดการโกงขึ้นในหน่วยงานอื่นๆบอกว่า มันเรื่องของบุคคล นะ และทำไมคุณเลือกปฏิบัติได้ขนาดนั้นผมเคยบอกไว้หลายครั้งว่าทุกอาชีพมันมีทั้งคนดีและคนไม่ดี
ถูกต้อง
เช่นเมื่อไม่กี่วันมานี้ผู้พิพากษาผู้หญิงท่านหนึ่งได้ออกอาการเกรี้ยวกราดว่ารู้ไหมฉันนี่เป็นใคร
นั่นเขาทานเนี่ยมัน
โฆษกศาลออกมาแถลงเลยครับบอกว่าเป็นเรื่องของบุคคลนะไม่ได้เกี่ยวกับองค์กรฉะนั้นผมจึงบอกว่าสังคมไทยฟังทางนี้ครับเวลานักการเมืองคนใดคนหนึ่งทำผิดมันก็เป็นเรื่องของบุคคลไม่ใช่เรื่องของพระทั้งวัด ฉะนั้นก็ให้ใช้มาตรการเดียวกันมาตรฐานเดียวกันด้วย
ใช่
ไม่ใช่พอนักการเมืองผิดคนหนึ่งมันชั่วไปทั้งสภา
หมายถึงว่าสสกำลังจะพูดบอกว่าเนี่ยถ้าหากว่าจะใช้มาตรการเรื่องโกงนี่นะไปป้องกันการโกงนะ
ครับ
อย่าใช้เฉพาะนักการเมือง
อย่ามองไปแต่นักการเมืองอย่างเดียวคุณก็ต้องรู้ว่าการโกงในประเทศไทยมีอยู่จริง
เพราะว่า
มันมีทั้งนักการเมืองมันมีทั้งข้าราชการมันมีทั้งพ่อค้า ถ้าพ่อค้าไม่สมรู้ร่วมคิดเนี่ยมันจะเกิดการทุจริตกันได้เหรอ
พูดถึงข้าราชการก็เขาบอกว่าในทฤษฎีเขาบอกว่าการที่จะ คอร์รัปชันหมายถึงว่าการที่ผู้มีอำนาจนั้น บิดผันอำนาจออกจากทิศทางที่ต้องปฏิบัติ แล้วใช้อำนาจนั้นเพื่อหาช่องทางได้ประโยชน์กับตนและพวกเนี่ยเพราะฉะนั้นก็หมายความว่าผู้ที่มีในอำนาจทั้งหมดเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นทำการคอร์รัปชันได้ทั้งสิ้น
คนที่อยู่ในสถานะให้คุณให้โทษกับคนอื่นได้นี่นะ มีโอกาสที่จะโกงได้ทั้งนั้น
ถืออำนาจ ถูก
เพราะว่าการให้คุณให้โทษเนี่ยยกตัวอย่างเช่น ในสมัยที่ท่านจารุวรรณเมนทกาเป็นผู้ตรวจสอบ
ครับ
สตง.
สำนักงานตรวจงาน
สำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน
คณะกรรมการ
วันหนึ่งก็ได้รับการอนุเคราะห์จากการบินไทยในเรื่องตั๋วเดินทางแบบนี้ อย่าคิดว่าเขาพิสมัยวิไลศักดิ์โอ้โทษไม่ใช่วิไลศักดิ์นะอย่าคิดว่าเขาพิสมัยในความเป็นจารุวรรณเมนตกานะ
ครับ
เพราะสถานะตำแหน่งที่เขาดำรงอยู่มันให้คุณให้โทษ
ถูกต้อง
กับองค์กรการบินไทยได้ฉะนั้นที่เขาให้ตั๋วฟรีไปนะ ที่จริงดูเสมือนว่าฉันไม่ได้ทุจริตแต่ที่จริงมันเกิดขึ้นได้เพราะเขาอยู่ในสถานะและตำแหน่งที่ให้คุณให้โทษกับคนอื่นได้ ฉะนั้นตรงนี้ต้องมองฉะนั้นถ้าเจตนาดีจริงๆนะครับผมขออนุโมทนาสาธุกับกรธ.คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญว่าช่วยบัญญัติให้ องค์กรอิสระนี่นะครับทุกคนไม่ว่ากกต.ไม่ว่าปปช.ไม่ว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่ว่าผู้ตรวจการแผ่นดิน ไม่ว่าสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน ช่วยแสดงบัญชีทรัพย์สิน ต่อสาธารณะอย่างเปิดเผยเช่นเดียวกับรัฐมนตรีเช่นเดียวกับนายกรัฐมนตรีเช่นเดียวกับสมาชิกรัฐสภาด้วยแบบนี้แหละเขาเรียกว่าไม่เลือกปฏิบัติและป้องกันการทุจริตจริง
ผมเห็น ถูกต้องมันต้องเป็นอย่างนั้น
สอง ช่วยบัญญัติให้ข้าราชการพลเรือนตั้งแต่ผู้อำนวยการกองนี่นะ ล่างลงไปก่อนเดี๋ยวมันมากไปตั้งแต่ผู้อำนวยการกองจนถึงปลัดกระทรวง ไม่ใช่เขียนทรัพย์สินไว้เฉยๆช่วยบัญญัติได้ตั้งแต่ผู้อำนวยการกองจนถึงปลัดกระทรวงต้องแสดงบัญชีทรัพย์สินต่อสาธารณะเหมือนกับนักการเมืองเช่นเดียวกัน สาม ผู้บัญชาการเหล่าทัพไม่ว่าบกเรืออากาศ ไม่ว่าผบ.พลผบ.กรมตั้งแต่ผบ.กรมขึ้นไป ช่วยแสดงบัญชีทรัพย์สินต่อสาธารณะเหมือนกับนักการเมืองแสดง พ่อค้าก็เฉกเช่นเดียวกันถ้าไปสนับสนุนให้มีการทุจริตก็ต้องลงโทษเพราะ กลุ่มธุรกิจหลายกลุ่มนะได้รับการอุปถัมภ์ค้ำจุนมา
ครับ ครับ
ได้สิทธิพิเศษมาไอ้คนที่สู้ด้วยแฟร์ๆก็แย่ ตรงนี้ก็ไม่ได้โกรธเกลียดอะไรนะครับแต่ไหนๆก็บอกว่าจะต้องการในรัฐธรรมนูญเนี่ยมันเป็นรัฐธรรมนูญที่ ปราบโกงแล้ว
เห็นด้วยครับ
อย่า
เห็นด้วยครับเพราะว่าในเรื่องของการคอร์รัปชันเนี่ยมันโกงเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะนักการเมือง แล้วก็นักการเมืองจริงๆถ้าจะทำอะไรก็มันก็ต้องมีข้าราชการประจำ
ครับ
มีส่วน
นักการเมืองโกงก็มีแต่ในประเทศนี้ไม่ใช่โกงแต่นักการเมือง
ครับ
มันเป็นเรื่องของบุคคล
ก็หมาย
ฉะนั้นต้องออกกฎหมาย
เพราะผู้ที่ได้สามารถที่จะมีคุณให้ทุนให้โทษได้เนี่ยก็ควรจะต้องแสดง
ครับ ครับ
บัญชีแล้วก็ตอนนี้ผมว่าเอาเป็นตัวอย่างหน่อยไหมครับก็คสช.รัฐบาลปัจจุบันสนช.แล้วก็สปท.ปัจจุบันเนี่ยเปิดเผยเลยครับว่ามีตำแหน่งมีรายได้แค่ไหนอย่างไร
ครับ ก็เปิดเผยมาแล้ว สนช.เคยเปิดเผยมาปรากฏว่าคนโอ้โหตกใจเลยครับ
ครับ
เพราะเมื่อก่อนคิดว่าคนที่มีหลักทรัพย์เป็นพันล้านหลายพันล้านเนี่ยมันมีเฉพาะนักการเมืองที่ไหนได้สนช.เปิดออกมาแต่ละคนเนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดาเลยก็หลายหลายคนก็หลักทรัพย์ขึ้นหลายพันล้าน
ครับ ครับ
แต่ว่าพอสปช.ในขณะนั้นบอกว่าเป็นฝ่ายวิชาการไม่ต้องเปิดเผยเอาละครับเนี่ยช่วงแรกวันนี้ก็พูดขึงขังแต่ยังมีรอยยิ้มอยู่นะครับที่พูดได้ตั้งอยู่บนพื้นฐานเจตนาดี
ไม่ต้อง
ไม่ได้พูดด้วยความโกรธเกลียดเหมือนกับที่แจ็คหม่าบอกว่าเราจะใช้ความโกรธเกลียดในการไปแข่งขันเนี่ยไม่ได้ เราจะพ่ายแพ้วันนี้ก็เช่นเดียวกันแหละครับที่เสนอทั้งหมดเนี่ย เป็นการเสนอด้วยความบริสุทธิ์ใจครับช่วงแรกผม และดร.วิโชติวันโดก็ นำเสนอไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่ง
เดี๋ยวมาใหม่
เดี๋ยวจะพูดเรื่องรัฐธรรมนูญกันจะชัดๆตรงไปตรงมาเลยครับ